I was built to last with the webs I'm weaving. I could change the
หน้าที่ 71 นี้นะครับผมในเนื้อเรื่องคำสั่งเขาบอกว่าเป็น Project Time ก็คือเป็นเวลาในการทำโครงงานหรือโครงการของหนังสือสมายนะครับ ให้นักเรียน make a menu ให้นักเรียนทำเมนูอาหารนะครับนะ เมนูอาหารนั้นนักเรียน you need paper นักเรียนต้องใช้กระดาษนะครับ ใช้ a pencil ใช้ดินสอ ใช้ crayon ใช้สีเทียน ใช้ scissors ใช้กรรไกรและก็ glue นะครับ ใช้กาวอุปกรณ์ในการทำขั้นตอนที่1นะครับให้ cut and fold the paper นะครับ ให้ตัดกระดาษแล้วก็พับนะครับ cut แปลว่าตัด and และ fold แปลว่าพับนะครับ the paper พับกระดาษ ขั้นตอนที่2นะครับให้ glue the pages นะครับ glue แปลว่าติดกาว pages แปลว่าหน้าของกระดาษนะครับ หลายๆ หน้า together เข้าด้วยกัน ขั้นตอนที่ 3 ให้ draw and write ก็คือให้วาดภาพลงไปนะครับ แล้วก็เขียนบรรยายใต้ภาพนั้น ขั้นตอนที่ 4 ให้ make the cover แล้วก็ให้ทำปกนะครับนะทำปกเมนู เมื่อถึงขั้นตอนที่ 4 มาขั้นตอนที่ 5 นะครับ ได้มาเป็นเมนูอย่างนี้แล้วนะครับ วาดภาพพร้อมกับเขียนกำกับลงไป แล้วก็นำมา talk to a partner นำมาพูดกับเพื่อน โดยคนนี้นะครับทำเสร็จก็นำมาพูดว่า "What do you want to eat?" นะครับ มาถามเพื่อนว่าคุณต้องการจะรับประทานอะไร เพื่อนก็เลยตอบว่า "I want a sandwich, please." ได้โปรดหรือกรุณานะครับ ดิฉันต้องการที่จะรับประทานแซนด์วิชสักหนึ่งอันนะครับอะหมายถึงหนึ่งอัน คุณครูจะอธิบายรวดเร็วกระชับได้ใจความนะครับผมก็จบหน้าที่ 71 นะครับ ไป
Alright. Okay. Alright, alright, alright. Okay.